สวัสดีครับ จักรโพ้ง สี่เส้นนะครับ ส่งมาซ่อมนะครับ คิดว่าเป็นที่เข็มนะครับ จริงๆไม่ใช่นะครับ เป็นที่ตรงนี้นะครับ จุดนี้นะครับ ที่มีปัญหานะครับ
ตรวจหาอาวุธก่อนเลยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่ายังคงคลุ้มคลั่งโวยวายไม่ยอมให้ความร่วมมือกับตำรวจนะครับที่ควบคุมตัวอยู่นี้ธวัชชัยวัย
ดูนะครับ ตัวนี้จะหลวมอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าหลวมอย่างนี้จะเย็บไม่ได้นะครับเพราะว่า
37 ปีถูกจับกุมตัวบริเวณใต้ถุนบ้านเลขที่ 83 บ้านบางเกงหมู่ 4 ตำบลท่าสุงอำเภอเมืองของจังหวัดอุทัยธานี
ข้างในน่าจะมีสิ่งใดแตกหักเสียหายนะครับ ต้องผ่าเครื่องนะครับตัวนี้เรื่องใหญ่นะครับ
หลังก่อเหตุทำร้ายร่างกายประเทืองซึ่งเป็นพ่อวัย 77 ปีจนถึงแก่ความตาย
ครับ ต้องผ่าเครื่องนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นที่เข็มนะครับ
ซึ่งตอนที่ตำรวจเนี่ยเข้าไปควบคุมตัวธวัชชัยเอะอะโวยวาย
เข็มใส่ไม่ได้ได้หรือไม่ได้นี่เรื่องเล็กนะครับ
และยังเมา
แต่ตัวนี้เรื่องใหญ่นะครับ
ค้างอยู่เลยอ่ะหลังจากเหตุการณ์ฆ่าพ่อไปแล้วไม่ได้มีท่าทีสำนึกผิดแต่อย่างใด
ถึงใส่ เข็มได้ตัวนี้ก็จะเย็บไม่ได้ครับตัวนี้จะเลื่อนกึกกักกึกกักนี้ไม่ได้ครับ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงสายของวันที่
ต้องแน่นนะครับ
10 พฤษภาคมนะครับก่อนหน้านี้ธวัชชัยคนก่อเหตุเนี่ยนั่งดื่มอยู่กับพ่อ
ดูนะครับต้องผ่าเครื่องนะครับ ครับสวัสดีครับ